อ้าวเรามองไกลนะ
มาแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นข้าวไรเบอรี่
เดี๋ยวมา เอออยู่ทางขวานี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
นะครับ
ลงเฟซที่ไหนเนี่ยลงไหน
ป้ามาไง
อ๋อของผมเป็นช่อง YouTube นะครับ
ป้าก็ไม่ได้มองแล้วป้ามองรถอ้าวแล้วทำไมว่างวันเพ็ญหายไปไหน
แล้วก็เฟซก็มีครับ
ดูทางโน้นก็ไม่มี
ช่องเฉลิมศรีสมโภชนะครับ
โอ้ เฉลิมศรีสมโภช
ครับ หาง่ายครับ
ใครทำขนม
เข้าไปใน YouTube กดค้นหา แล้วพิมพ์ว่าเฉลิมศรีสมโภช
จำหน่ายอะไรเนี่ย
ฮะ
ค้าประเภทอะไร
อะไรนะครับ
ว่าค้าขายประเภทอะไร
อ๋อผมยังไม่ได้ค้าขายอะไรเลยครับ
ไม่ใช่ช่องอะช่อง
ที่เห็นเขามาเขาพ่อแม่ไม่อยู่เขาจะมาขาย
อ๋อช่องของผมนั่นแหละครับ ค้นคนค้นข่าวครับ
ฮะ
ค้นคนค้นข่าว
อ๋อค้นข่าว
ครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำข่าว <laughs>
สิบบาทมันซื้อได้หมดเลยเนาะ มาซื้อข้าวให้เป็ดให้ไก่
ข้าวไรเบอรี่นะครับท่านสามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ
ใช่นะซื้อแล้วไม่แพงด้วยนะ
รับรองว่า เพื่อสุขภาพของตัวท่านนะครับ
ไหนอะหนู
เมื่อท่านมาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวังเลยนะครับข้าวหอมมะลิแท้ ข้าวตาวันเพ็ญก็มีนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อันนี้กาแฟชาไทยโลเท่าไหร่อะลูก เอาซื้ออันหนึ่ง เอาเป็นกาแฟก็ได้อันนี้คืออะไร
อันนี้ชาไทย
ชาไทย มันมีชาไทยชาไม่ไทยด้วยเหรอ กาแฟทุกวัน เหรอ
หน่อไม้นึ่งหน่อไม้ต้มก็มีนะครับ
ใช่ลูกสาวจริงเหรอลูกสาวน้อยเหรอ
หัวปลีนะครับหน่อไม้ดองก็มีครบทุกอย่างนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ
อันนี้มันมีไส้เหรอ
มีไส้นะไส้ซอสมะพร้าว
<laughs>
เหรอ มันเห็นแล้วหวานหวานเหมือนกันนะ อันนี้อันนี้ได้ไหม อันนี้เห็นไม่แต่รับแลคน
ครับเค้กมะพร้าวอ่า ทำเองหรือ
ทำเอง
โอ้โห แม่ค้าก็งามด้วยนะครับ
แม่ค้าคนสวยด้วยทำขนม
ก็ลองมานะลองมาชิมกันดูได้นะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับ
ทำขนมขายถึงจะฟัง วัวแข็งอย่างเดียวหน่อไม้เนี่ย
รับรองได้ว่า อร่อย
นั่งกรอบ
ไม้อ่อนนะ
<laughs>
ก็ซื้อไปคนหนึ่ง
มีเยอะแยะมากมายนะครับ ขนมน่าทานทั้งนั้นรับรองว่าสะอาดปลอดภัยนะครับ
หน่อไม้ยังลูกว่างั้นเถอะ มันกินได้ยังหน่อไม้เนี่ย กินได้ยัง
คนไม่แน่
หน่อไม้เนี่ยแกงได้ยัง กินได้ยัง
ก็
ได้แล้ว
ข้าวสารวันเพ็ญพิชัยนะ
อันเท่าไหร่สิบห้า อันคืออันหนึ่ง
<laughs> แม่ค้าก็ใจดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่างามอย่างเดียว ใจดีอีกต่างหาก <laughs> ขอบคุณนะครับ
มีลูกสาวกี่คน ลูกชายมีไหม มีครอบครัวยัง
อันนี้ก็จะเป็นสวนพิชัยนะครับ นายสายฝนเกิดแก้ว มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ ท่านที่ต้องการหรือสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับ
เขาจะไปเอาที่บ้าน เขาถามได้ไหม
งามๆทั้งนั้นเลย
ต้องเอาทุกไซส์ เขาบอกเขาไปเอาที่โลก
อ๋อ
แพงเขาว่างั้น
อันนี้ก็น้ำผลไม้นะครับ ผมมาชิมแล้วเนี่ย โอ้โห อร่อยถูก <laughs> ถูกใจเลยครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อสุขภาพนะครับ มาทานซื้อไปทาน มาหาซื้อหาใช้กันนะครับ เพื่อสุขภาพของเราเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับ ฮอลแลนด์เหรอครับ
ฮอลแลนด์จ้า
อ่า มะละกอฮอลแลนด์ ฝรั่งกิน
ฝรั่งหงเปาซือ สีแดงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
หงเปาซือทั้งหมดเลย
อ๋อ
โอ้โทรมาหาแม่เหรอ
รับรองได้นะครับ
อ๋อแม่โทรไปจิ้มผิด
ว่าที่นี่ ปลอดสารพิษและก็ปลอดภัยต่อร่างกายด้วยนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายกันเลยนะครับ นี่แถวเดียวผมเดินไปยังไม่ครึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่มาแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดหวังนะครับ แม่ค้าที่นี่ จิตใจดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้านะครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมอยู่ <laughs> อ่า